สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ คลิปโตโน่ ภาคิณ ลงเรือช่วยตามหาแตงโมนิดา หลังชาวเน็ตเรียกร้อง จากกรณีนักแสดงสาว แตงโมนิดา พลัดตกจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงใต้สะพานพระรามเจ็ด ท่าเรือพิบูลสงคราม โดยมีเจ้าหน้าที่กู้ภัย รวมถึงนักประดาน้ำ ระดมลงพื้นที่ค้นหาร่างนักแสดงสาว ตั้งแต่ช่วงกลางดึกคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ จนถึงตอนนี้ ทำให้ชาวเน็ตหลายคนค่อนข้างร้อนใจและเป็นห่วงสาวแตงโมนิดาเป็นอย่างมาก ถึงขั้นลามไปเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมของนักร้องหนุ่มโตโน่ ภาคิณ หรือโตโน่เดอะสตาร์ ซึ่งเป็นอดีตแฟนเก่าของแตงโม ในตอนนั้นทั้งคู่รักกันมาก จนได้จูงมือกันทำพิธีหมั้น แต่ในที่สุดเส้นทางความรักก็ไม่สวยงาม ส่งผลให้ความสัมพันธ์ได้ปิดฉากลงในเวลา สอง ปีกับอีกหนึ่งเดือน โดยตอนนั้นสาวแตงโม hurt หนักมาก ถึงขั้นเกือบจบชีวิตตัวเอง โดยเรื่องราวความรักของทั้งคู่จบลงไปตั้งแต่เมื่อปี ห้าแปด จากนั้นต่างคนต่าง move on มีแฟนใหม่ ปัจจุบันผ่านมา เจ็ด ปีแล้ว ทางโตโน่ก็ได้คบหาดูใจกับนักแสดงสาว นิชา ส่วนแตงโมก็มีหวานใจเป็นคนนอกวงการ แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์หน้าสิ่วหน้าขวานที่ฝ่ายหญิงอยู่ระหว่างความเป็นและความตาย ชาวเน็ตก็เลยอยากให้แฟนเก่าอย่างโตโน่ออกมาเคลื่อนไหวบ้าง เนื่องจากอดีตเคยเป็นคู่รักที่หวานชื่น และที่สำคัญโตโน่ว่ายน้ำเก่งมาก เคยทำภารกิจวัดใจว่ายน้ำข้าม สิบสอง เกาะสมุย สุราษฎร์ เป้าหมายสำคัญเพื่ออนุรักษ์ทะเลไทยมาแล้ว งานนี้โตโน่ก็เลยงานเข้าเต็มๆ ถูกทัวร์ลงกระหน่ำว่าทำไมไม่คิดอยากจะช่วย กลายเป็นดราม่าย่อมๆ ในอินสตาแกรมของตัวเอง ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมา โตโน่ ภาคิณได้เดินทางมายังจุดเกิดเหตุ เพื่อลงเรือตามหาอดีตแฟนสาว แตงโมนิดา โดยหนุ่มโตโน่ไม่ได้แจ้งบอกในพื้นที่ของตัวเอง คาดว่าตั้งใจไปช่วยแบบเงียบๆ แต่มีชาวเน็ตถ่ายคลิปเอาไว้ได้ แล้วก็นำมาลงใน ติ๊กต็อก ซึ่งในคลิปดังกล่าวจะได้ยินเสียงแฟนๆ ที่ตามมาเอาใจช่วย ร้องตะโกนฝากกับโตโน่ไปว่า พี่โตโน่น่ารักสุดๆ ขอให้ช่วยแตงโมให้ได้นะคะ พี่โน่ลงเรือไปแล้วค่ะ งานนี้มีชาวเน็ตแชร์ต่อจำนวนมาก พร้อมคอมเมนต์ชื่นชม และขอบคุณแทนแตงโม ขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ